วันนี้มาวัดอินทขึนสะดือเมือง นครเชียงใหม่ ได้เข้ามาไหว้พระแต่เช้า ได้มาทำบุญกับพระประจำวันเกิดตัวเอง คือวันเสาร์ พอผู้ถ่ายทำเกิดเสาร์ห้า วัดอินทขึนสะดือเมือง เป็นวัดสวยงาม พระวิหารประดับประดาด้วยลวดลายสวยงาม มีคำกล่าวนมัสการพระครูบาเจ้าศรีวิชัย มีคาถาอาราธนาบูชาพระอุปคุต มีเด็กน้อยยังมาไหว้พระแต่เช้าเลย หนูชื่ออะไรครับ
ชื่อเดียวค่ะ
ชื่ออะไรครับ เดี๋ยวได้ดังแล้ว เดี๋ยวได้ออก YouTube
วิ่งอย่างเดียว
พอดี ผมเป็นยูทูบเบอร์ วัดนี้เขามีประดับประดาไว้อย่างสวยงาม ไม่เคยเห็นพระวิหารวัดที่ไหน สวยงามเท่าที่นี่มาก่อน ด้านนอก รอบๆก็สวยงามมาก ประดับประดาเป็นไปด้วยรูปเทวดา มีเจดีย์เก่า แต่ยังไม่รู้ว่าชื่อเจดีย์อะไร เดี๋ยวผู้ถ่ายทำจะเข้าไปดูใกล้ๆ แต่เขาปิดประตูล็อกไว้ หรือเปล่า มีโบสถ์เก่า ท้าวเวสสุวรรณ เทวดาหน้าประตูโบสถ์ นี่คือสะดือเมือง องค์พระหลักเมือง เชียงใหม่